สวัสดีครับ ท่านผู้ชม คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน คลิปนี้ก็นำเหรียญแปลก มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเช่นเคย ช่องคนหาเหรียญชาแนล มีแต่เหรียญแปลกนำแต่เหรียญแปลก มาให้ท่านผู้ชมได้รับชม เหรียญในคลิปนี้ก็เป็นเหรียญชนิด 2 บาท แปลกแบบไหนไปรับชมกัน ขอบตั้งของเหรียญ 2 บาท เป็นลักษณะบางนะครับ ขอบตั้งด้านหน้าด้านหลัง เป็นลักษณะบาง ส่วนขอบฟันเฟือง ก็จะเป็นแบบ ตรงกลางเหมือนจะเป็นรอย slope นะครับ เป็นรอย slope ส่วนฟันเฟืองนะครับไม่มี ส่วนปกติฟันเฟืองสลับเรียบนะครับ แต่เหรียญนี้ไม่มีฟันเฟืองสลับเรียบ เป็นลักษณะ slope เนี่ยนะครับ เหลี่ยมตรงกลางนะครับ เหลี่ยมตรงกลาง ขอบตั้งก็บาง ก็ช่องของเรานะครับ พบเจอ ถ้าไม่แปลกเราไม่เก็บ แล้วเราก็จะไม่มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมแน่นอน เราพบเจอเราตรวจสอบแล้วนะครับ พบเจอเราตรวจสอบแล้ว เราถึงได้นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ เป็นเหรียญที่ผลิตผิดพลาดจริงๆ ทางช่องเราจะเก็บ ทางช่องเรานำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ